นี้น่าสนใจค่ะ วันนี้จะมาอ่านดวงเจ็ดตัวเก้าฐานให้ฟังค่ะ เริ่มที่เจ้าชะตานะคะ ปีนี้อายุย่าง สามสิบหก ปี และปีนี้ตกในฐานมหาจักรพรรดินะจะหมายความว่าเป็นคนเก่งมีความสามารถขยันขันแข็งออกแรงเยอะกว่าปีอื่นๆ ข้อดีคือขยันขันแข็งทำงานเก่งทำงานดี แต่ว่าก็ยังมีข้อเสียนะคะ เช่นอาจจะต้องระวังในเรื่องของการขึ้นลงขึ้นศาล หรือว่าการมีปัญหาเกี่ยวกับคดีความต่างๆได้ นี่ค่ะเรามาดูดาวจรกันค่ะ ดาวจรน่ะจะเป็นดาวพุธนะจรดาวเสาร์ ทีนี้จรเรื่องอะไรบ้าง ดาวพุธปีนี้ตกมรณะ มรณะอาจจะเป็นเรื่องสุขภาพหรือว่าเรื่องจากแดนไกล การต่างประเทศพวกนี้ได้ เรามาดูประธานค่ะ ประธานในเรื่องนี้นะคะ มาตาผู้ใหญ่เพศหญิงอาจจะนำพาปัญหาต่างๆมาให้ และปัญหาเป็นปัญหาอะไรล่ะ ปัญหาการถูกเอารัดเอาเปรียบค่ะ ตกอุบาท เรื่องอะไรนะคะ ดูแล้วนะคะ นาวังก็เป็นดาวสี่ หมายถึงว่าเป็นในเรื่องของการเดินทาง เดินทางไกลการต่างถิ่นต่างประเทศต่างแดนนะ ฉะนั้นปีนี้เจ้าชะตาอาจจะต้องระวังในเรื่องของการเดินทางไกล การต่างประเทศหรือข้อบทกฎหมายที่เกี่ยวกับการต่างประเทศนั่นเองค่ะ ต่อมา จรดาวเสาร์นะคะ ในดาวเสาร์ของเจ้าชะตาเนี่ยนะคะ เจอเรื่องอะไรบ้าง ดาวเสาร์เนี่ยตะชนปุตตะชนลาภะเจ้าชะตาหาเงินได้ด้วยตัวเอง หาเงินเก่ง การเริ่มต้นงานใหม่ งานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ หรือทำงานคนที่อายุน้อยกว่า ชนลาภะนำโชคลาภ นำเงินทอง นำเรื่องราวดีๆมาให้ อัตมะทนัง หาเงินเก่ง หาเงินด้วยตัวเอง เกี่ยวกับเรื่องเก่าๆก็ได้ ที่ดินที่ทาง เทือกสวนไร่นาก็ได้ ทีนี้เราจะมาฟังเฉลยกัน สำหรับดวงเนี้ยนะคะ ที่บอกว่าตกฐานมหาจักรพรรดิเนี่ยนะคะ ทำงานเป็นสองเท่า และเรื่องที่มีปัญหาคือเรื่องคดีความชะตาบอกว่า เป็นถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะ ตัวนี้ส่งคนไปต่างประเทศ ทีนี้ว่าพอเก็บเงินแล้วโอนเงินไปให้ทางเจ้านายทางต่างประเทศแล้วปรากฏว่าเจ้านายทางต่างประเทศชิ่ง เขาก็เลยถูกแจ้งความดำเนินคดีจากคนไทยด้วยกันข้อหาฉ้อโกง รับเงินไปแต่ว่าไม่ส่งเขาไปต่างประเทศจริงๆ ก็ผิดในเรื่องของกฎหมายนะการค้ามนุษย์หรือว่า กฎหมายแรงงานอย่างนี้ด้วย ก็เลยโดนดำเนินคดีความไปนะคะ ทีนี้เจ้าชะตาก็ถามว่ามีเกณฑ์เข้าคุกติดคุกหรือเปล่า ตกอุบาทก็ดูแม่หมอดูแล้วเป็นมหาจักรพรรดินะ ตกอุบาทตกนาวัง เต็มที่ถ้าไปต่างประเทศอะมีสิทธิ์ที่จะเข้าคุกได้ แต่ทีเนี้ย อยู่ไทย เจ้าชะตาอยู่ไทย ก็ยังถือว่ายังสามารถแก้ปัญหาได้ ก็ให้เจ้าชะตาไปแก้เคล็ดโดยการถือศีลบวช ถือศีลห้า ถือศีลแปด ต้องชดใช้ในเรื่องของเอกสารกฎหมายแล้วก็คดีความต่อไปค่ะ ก็เป็นความรู้ทางด้านเจ็ดตัวเก้าฐานนะคะ อ่ะ ก็เป็นคดีที่น่าสนใจ เพราะฉะนั้นชีวิตห้ามประมาทบางครั้งนะคะ อะไรไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะเรื่องกฎหมาย เรื่องต่างๆ อย่าชะล่าใจทำให้ถูกกฎระเบียบจะดีกว่านะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังค่ะ